โอเคครับ5 4 3 2
ถ่ายไปเลยค่ะ พี่รอคน หนูถ่ายวิดีโอให้พี่ด้วยนะ
ได้ครับนะ โอเควิดีโอ อันนี้ทำข้างหนึ่งนะครับขวัญ
แล้วหมูก็หมุนโอเค ค่ะ ช่วงนี้รอแป๊บนึงนะคะก็วันนี้จะมาไลฟ์นะคะก็ร้อยไหมนะคะหมอร้อยไปหนึ่งข้างแล้วนะคะวันนี้อยู่ที่สาขารัชดาค่ะนะคะซึ่ง คุณพี่อะไรนะคะ คุณนานะคะก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะที่ได้ร้อยไหมฟรีนะคะฉลองครบรอบ7ปีกับเรานะคะซึ่งมี7คนนะคะที่ได้ไปโอ้วันนี้คนเข้ามาเร็วจังนะคะ14คนแล้วนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูนะคะafter นะคะหลังจากที่ร้อยไหมหนึ่งข้างไปนะคะช่วงเวลานี้หมอหายไปนะคะเพราะว่าวันนี้มีเคสค่อนข้างเยอะนะคะมีไปฉีดบาร์บี้ไอด้วยแต่เราก็จะให้ดูก่อนนะคะว่าหนึ่งข้างนะคะให้ทายกันดูว่าข้างไหนเอ่ย นะคะพอใครมีใครทายถูกไหมทายถูกก็ไม่ได้ให้อะไรนะคะ <laughs> พูดเล่นนะคะทายถูกก็ไม่ได้ให้อะไรนะคะก็คือหนึ่งข้างนะคะที่เราทำไปเนาะก็คือด้านขวามือนะคะด้านขวามือนะคะก็จะเห็นเลยว่ายกขึ้นของพี่นางเนี่ยคือจริงๆร้อยไหมก้างปลาเนาะก้างปลาไปนะคะก็3เส้นเองนะคะคือยกขนาดนี้คือไหมของเราอะเส้นใหญ่มากนะคะดูให้ดูตรงนี้นะหมอยังไม่ได้ตัดไหมเลยนะคะก็คือเราใช้แค่ข้างละ3เส้นนะยกขนาดนี้นะคะของพี่นาเนี่ยจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อยเยอะนะคะแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องร่องแก้มอาจจะต้องเติมฟิลเลอร์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการร้อยไหมเห็นไหมคะว่าร่องแก้มมันดีขึ้นเยอะนะคะแต่ด้านบนเนี่ยสำหรับคนบางคนหลายคนสงสัยไงเลยต้องบอกก่อนเพราะว่าเรื่องของร่องแก้มเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องใช้ตัวช่วยเป็นฟิลเลอร์ด้วยแต่ถ้าร้อยไหมมันจะได้ประมาณนี้นะคะก็คือว่าด้านขอโทษนะคะด้านนี้นะคะด้านนี้นะคะมันจะยกขึ้นไปแบบนี้แต่ว่าตรงลึกตรงนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้เห็นผล 100% นะคะอันนี้ก็ใครที่สนใจนะร้อยไหมนะที่นี่ก็คือยืนหนึ่งเลยนะคะร้อยไหมยืนหนึ่งแน่นอนนะคะ แล้วก็อันนี้เห็นผลเลยนะคะทันทีแล้วก็เมื่อกี้ แอบแนะนำในช่วงระหว่างที่รอนะคะสำหรับใครที่ร้อยไหมช่วงนี้ถามพี่นานิดนึงก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆว่ามันเจ็บยังไงบ้างบอกได้ตามตรงเลยว่าแบบไหวไหมหรือยังไงพี่นาร้อยไหมครั้งแรกด้วยไหมคะ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกกลัวไหมตอนนี้เอาจริงๆกลัวเนาะกลัวเหมือนกันเนาะแต่ว่าอยากสวยเคยทำอะไรมาบ้างคะบนหน้านอกจากแบบที่มาทำวันนี้ร้อยไหมเคยแบบทำอย่างอื่นไหมคะ
ก็กลัวเหมือนกัน มีแต่โบท็อกซ์
โบท็อกซ์เนาะส่วนมากจะเป็นโบท็อกซ์ตีนกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เบาๆวันนี้มาจัดหนักเลยเป็นร้อยไหมนะคะเจ็บพอทนได้ไหมเอาจริงๆ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะเจ็บตอนฉีดยาชาไหมส่วนมากเนาะ
มีนิดนึง
มีนิดนึงตอนแสบๆตอนฉีดยาชาฉะนั้นแบบบางคนกลัวแบบเฮ้ยร้อยไหมมันน่ากลัวขนาดนั้นไม่ได้น่ากลัวนะและที่สำคัญไม่ได้มีเลือดอะไรนะคะก็คือมีแค่นี้เลยนะคะเป็นรอยจุดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวหมอตัดนะไม่ได้ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่ให้กลับบ้านแบบนี้นะก็จะให้ นี่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เห็นพี่นาแบบว่าเห็นไหมพูดแบบอาจจะไม่ค่อยได้ขัดๆเพราะว่าฉีดยาชานะมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบพูดแปลกๆนิดนึงเนาะ เขาเรียกว่าแบบการแบบเคลื่อนปากอะไรเงี้ยมันจะยากนิดนึงนะคะโอเคช่วงระหว่างนี้เดี๋ยวรอหมอนะคะหมอไปฉีดบาร์บี้อายนะเราก็สามารถสอบถามได้นะคะว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะก็มาให้ดูเส้นไหมของเราก่อนระหว่างนี้รอนะคะก็คืออ่ะคุณนานอนก่อนก็ได้นะคะนอนรอไปเลยนะคะก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นไหมตัวที่เราใช้นะคะก็คือเป็นไหมก้างปลาของเรานะวันนี้พี่นาอาจจะแค่3ข้างละ3เส้นก็พอแล้วนะคะทีนี้การใช้ของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันบางคนอาจจะต้องใช้เยอะใช้น้อยนะคะแต่ของพี่นาเนี่ยไม่ได้หย่อนคล้อยเยอะใช้3เส้นก็อยู่แล้วนะคะก็คือเป็นไหมก้างปลาตอนนี้มีโปรนะคะ4เส้น 3,900 นะ4เส้นแค่ 3,900 แต่ว่าถ้าใครจะ106เส้นมีแบบโบท็อกไปด้วยเป็นแพ็กเกจก็คือ6เส้นแล้วก็มีโบท็อกลดริ้วรอยแบบไม่จำกัดเลยก็คืออยู่ที่ 9,900 นะคะก็เลือกได้นะคะก็ใครที่สนใจเนาะร้อยไหมนะคะก็ติดต่อได้เลยนะคะวันนี้กันเราอยู่กันที่สาขารัชดานะคะสอบถามได้นะคะ ช่วงเวลานี้